เมื่อเช้านี้มันมีฝนลงเม็ดมาก็เลยบอกหลบฝนมาหลังบ้าน ที่ตั้งกว้าง ไม่นอน ที่ตั้งกว้างไม่นอน นอนใต้แทงน้ำคือหลังบ้านนะมันจะเย็น มันจะค่อนข้างเย็นนิดนึงเพราะว่ามันบางทีมันมีน้ำมีอะไรอะแต่นี้ข้างนอกอากาศมันจะร้อน เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ให้หลบฝนนอนตรงตรงข้างๆบ้านอะคือที่ที่ของเขานอนนั่นแหละแต่ว่าเราให้เขาอยู่ในกรงทีนี้เราก็ได้ยินเสียงของหลบฝนมันหายใจหอบคึกคักคึกคักคือได้ยินอย่างเงี้ย เอออยู่ที่เนี่ยวันได้ยินสองครั้งละสองครั้งละคือวันก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อวานครั้งหนึ่ง ก็เลยเอาคูแพ็คมาใส่ให้ตรงท้องอะนะแต่ว่าใส่แล้วก็ไม่ดีขึ้น แต่ถ้าหลบฝนได้นอนบนพื้นปูนแบบเย็นๆอย่างเงี้ย หลบฝนจะไม่หายใจดัง แล้วดูดิที่ต้องกว้างมานอนใต้มอเตอร์ไซค์ แม่บอกให้มานอนตรงนี้ไงหลบฝน เดี๋ยวแม่ไม่อยู่บ้านนะ เฝ้าบ้านด้วยนะ ดูน้องด้วยนะ ได้ยินที่พูดไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่ไปทำงานบ้านยายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเช็ดตาล้างตาให้ โอเคไหม กลับหลัง